นี่ก็เป็นหอยที่ผมได้มาจากการหาเมื่อวานนะครับ เพื่อนสังเกตดูตัวนะครับตัว ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ กินกับข้าวร้อนๆนะครับ
Could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one?
กราบสวัสดีครับ มาเจอกันใน EP ที่2นะครับ EP ที่2ต่อจาก EP ที่แล้วที่เราไปหา นี่ เจ้าหอยเสียบตัวใหญ่ๆ โอ้ดีครับใหญ่ไหมใหญ่ไหมโฟกัสไหมเนี่ย โอ้แต่ละตัวแต่ละตัว บอกแล้วนะครับหาตามรูมักจะเจอตัวใหญ่ๆนะครับ หลังจากที่แช่น้ำไว้1คืนนะครับให้มันเพื่อให้มันคายทราย พอ มันคายทรายแล้วโอ้ยมืดมันนะ พอมันคายทรายแล้วนะครับเราก็ไปเตรียมน้ำดองกัน ไปเตรียมน้ำดองกันครับ ไปกันเลย สิ่งที่ต้องเตรียมคือ น้ำปลาครับ น้ำตาลทราย โอวัลตินเฮ้ยไม่ใช่ตลกละ ผงชูรสครับ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลย หอยของเรานั่นเองดูกันอีกทีครับ ดูครับดูครับ ดูตัวสิครับ น้องๆหอยขาวเลยหาตามรูนี่ <coughs> โอ้ยเสียงแหบ หลังจากนั้นก็ เอาน้ำปลาไปเทใส่ หม้อเล็กๆไว้ครับ เตาก็จะเคอะๆหน่อยนะครับหลังครัวบ้านผม ไม่เลิศหรูอลังการ <laughs> น่าสงสาร เปิดไฟเบาๆนะครับ สำหรับปริมาณน้ำปลาที่เราจะใช้ก็ให้ดูปริมาณหอยนะครับ เอาแค่พอท่วมหอยเล็กน้อย รอจนเดือดเล็กน้อยครับ พอมันเริ่มเดือดแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็ผงชูรส ให้มันได้แบบว่า ให้ได้แบบรสที่ท่านผู้ชมชอบอะครับรส เฮ้ยลิ้นมันกัน ให้ได้รสที่ ท่านผู้ชมชอบครับคือ หวานเค็ม ชิมเอาตามใจเลยครับแล้วแต่ลิ้นคนกินเลยครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ ก็ใส่ผงชูรสเข้าไปนิดนึง แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับเดี๋ยว ชิมรสเอาก่อนที่จะใส่หอยนะครับ น้ำตาลครับเมื่อกี้ผมใส่ไปทิ้งแล้ว เดี๋ยวผมใส่อีกหน่อย มันยังไม่ค่อยได้หวานเท่าไหร่ โอ้โหฟองสดเลยเบาแก๊สครับ คนเล็กน้อยครับ สาเหตุที่ต้องทำอย่างนี้ก็คือว่าไม่ให้หอยเสียเวลาที่เราเก็บไว้นานๆนะครับ ถ้าเราเอาน้ำปลา มาปรุงรสแล้วแช่เลยก็เก็บหอยไว้ได้ไม่นานนะครับ อันนี้สูตร โบราณ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกกันมาครับ เราก็ทำตามๆเขาแต่ก็ได้ผลครับ โอเค ปิดแก๊สได้เลยครับ โอเค เดี๋ยว ยกลงครับ ว่าอยากให้ น้ำเคี่ยวเรา เย็นเร็วก็เนี่ยครับ ผมเอาน้ำเปล่ามา ผมแช่เลย นี่ฮะ ระวังหกนะครับ หกนี่ต้องทำใหม่เลยนะ ผมก็คนไปเรื่อยๆรอจนมันเย็น ระหว่างที่เรารอน้ำดองให้เย็น เราก็เอาหาภาชนะมาเพื่อใส่ไว้ดองหอย บางทีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับใช้เป็นถ้วยอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่อันนี้ผมจะเก็บไว้ มันจะเก็บไว้ได้นานแล้วก็ป้องกันพวกแมลง แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ได้มันจะไม่ค่อยมีกลิ่นออกมา <coughs> ทางที่ดีก็หาอะไรใส่ดีกว่าครับป้องกันพวกแมงวัน แมลงต่างๆถ้าเพื่อนไม่มีของไม่มีกระปุกอะไรอย่างนี้ก็ให้ใช้เป็นพวก ขวดสปอนเซอร์หรือว่าขวดน้ำอัดลมไอ้ที่ว่า พอที่มันใส่หอยได้นะครับปากขวดอะแต่หอยผมมันจะไซส์ใหญ่หน่อยนะดู โอ้ยพูดไปพูดมาว่าโม้อีกแล้วหาได้ตัวใหญ่ <laughs> โอเคระหว่างรอก็ ใส่แล้ว โอ้ย น้ำดองจะพอไหมเนี่ย แต่เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวไอ้ความเค็มมันก็จะขึ้นไอ้ความเค็มมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นของมันเองมาเลย โดยอัตโนมัติ โอเคเราไป ดูน้ำดองกัน น้ำดองท่าไหนเย็นหรือยัง อ่ะไม่ตอบอีก ลองดูที ล้างมือด้วยนะครับ เย็นแล้วครับ โอเครสชาติใช้ได้ไม่ต้องปรุงเพิ่มครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะงงเฮ้ย แล้วรสชาติมันยังไงวะ เพิ่งเคยทำครั้งแรกก็ไม่รู้ว่ามันต้องรสชาติยังไง <coughs> เพื่อนๆนึกถึงตอนที่ว่าเพื่อนๆตอนเป็นเด็กแล้วเพื่อนๆไม่มีอะไรเพื่อนๆเก็บมะม่วงเปรี้ยวมาแล้วเพื่อนๆทำเขาเรียกอะไรนะ ไอ้น้ำจิ้มมะม่วงอ่ะที่เพื่อนๆทำไม่เป็นอ่ะแล้วเพื่อนๆก็เอาน้ำตาลกับน้ำปลามาผสมกันเฉยๆอ่ะแล้วก็เอามะม่วงจิ้มอ่ะเนี่ยรสชาติจะประมาณนั้นเลยครับ แค่นั้นก็ได้แล้ว รสชาติอย่างนั้นเลย เหมือนที่เอา น้ำตาลกับน้ำปลามาผสมกันแล้วก็หั่นมะม่วงมาจิ้มรสชาตินั้นเลยครับ ง่ายไม่ต้องไป ว่า โอเค ใช้ได้ หอยที่เตรียมไว้ กรอกเลยครับ กรอกเลยจ้า ดีเลยนะ โอ้ ออกหน่อย กำลังสวย นี่ครับ นี่เลย นี่เลย พอประมาณนี้ก็ ถ้าไปซื้อกินก็หลายบาทอยู่นะครับ โอเค ปิดฝาครับอย่าพูดเยอะ เดี๋ยวน้ำลายกระเด็น หนึ่งคืนก็กินได้แล้วครับ หนึ่งคืนก็เทมากินได้แล้ว แล้วก็เก็บไว้นานๆด้วยครับ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆอย่างช่ององศาพาดูด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดยังอยู่ พกแมสด้วยนะครับ ออกจากบ้าน ผมอยู่บ้านผมยังใส่เลย ว่าไปนั่น ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง สวัสดีครับ